ทำอะไร
เมื่อกี้นู้น
เพราะว่าถ้าเราไปลงไปเบิ้งข้างเตอร์ความไอ้ยังมีเห็นอยู่
จ้ะ เอ้าคือว่ามาดูมาดูดิ
นะนะปัจจุบันไอ้ยังมีเห็น
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาถ่าย มาถ่ายผู้สาว ไทบ้าน ท่ามกลางผู้ชาย ต้องยกไปทำอยู่บ่คะ
โอ้แสงสวยแสงสวย
อืมสิ้นแล้วเด้อ
โอ้แสงสวย
สวัสดีค่ะที่รักขาน้องออยเองนะคะที่รักขาวันนี้นะคะน้องออยนะคะจะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะที่รักขาแอป หกเก้าไลฟ์ใหม่ล่าสุดมาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะที่รักขาไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มีให้ดูเพียบนะคะ มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะที่รักขาสั่งได้ดังใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักขาโปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักขาสมัครวันนี้รับไปเลยนะคะห้าสิบเพชรนะคะที่รักขา add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ
ถ้ามึงถ้ามึงไปเอากอใกล้นะเอาเหล้าเป็นกล้องทองให้กูก็ได้ได้บ้องของของกูอะ มึงไม่ต้องจ่ายก็ได้เดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง
<laughs>
เออ
ไปบอกกองเลยเด้อ
แมนแมน โอเคโอเค
ยังไม่ทันถ่ายเลยก็ร้อนแล้วนะ
ร้อนอะแสงสวย มันดูยังไง
หืม
ดูยังไง
นี่ไงมีฟ้ามี
อ๋อฟ้าเออ
นี่จะย้อนแสงครับ
ฟ้าสดใส
จะย้อนแสงเหรอ แล้วแต่ นั่นละชื่อต้อง มาได้ เกี่ยวดี
แต่ถ้ามันขึ้นมันจะเห็นขูดหินเลย เดี๋ยวมันไหลไป
เบอร์ครับไปเนี่ย
เป็นนางเงือกแล้ว
เอ๊ะมืออาชีพมาแล้ว
โอ้ยโทษโทษโทษ
ขนาดมึงดูน้ำไม่ไหลยังใสอ่ะ
อืม
เห็นปลาด้วยนะ
เนี่ยหลายแคมป์
เออไปผูกนอนเปอย่างเดียวเลย
ร้อนจริง
ขอขอแบบหนาๆเลยนะ เพราะเขาเหลือเวลาอีกประมาณสักมีพอสามสิบ
ๆได้ไหมเนี่ย ดูสวย
หลุดเลยเหรอ่ะ
อุ้ยเย็นดิ
เฮียวัดบอกเลยตรงจุดไหนครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอาเลยข้างในก็ได้
ไปก่อนนะ
อ่าแล้วก็ค่อยๆถอด สวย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 นี่ไว้ก่อน อ่ะ
ต้องเอาสายเสื้อในออกไหมอ่ะ
เก็บเก็บก่อนก็ได้ใส่เสื้อแน่เก็บไว้ก่อนก็ได้ เพื่อให้ไปทอดซอยอยู่อ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ
ที่จริงอะเชฟเบนว่าหรอ พอละขึ้นได้เลย
มันเสียง
อืม เออขึ้นเลย เออ ป่าดิ
ป่า
อืมป่าขึ้นเลย
อันหนึ่งอ่ะ
คืออันนี้ก็ขึ้นรถ
อืม น้ำแข็งอยู่หลังได้เลยถังน้ำแข็ง
เห็นไหม
ท่านั้นท่านั้นอยู่ท่านั้น
เดี๋ยวนะ
ตอนนัดก็เซ็กซี่
ว่าหรอ พอละขึ้นได้เลย
มันเสียง
อืม เออขึ้นเลย เออ ป่าดิ
ป่า
อืมป่าขึ้นเลย
อันหนึ่งอ่ะ
คืออันนี้ก็ขึ้นรถ
อืม น้ำแข็งอยู่หลังได้เลยถังน้ำแข็ง
เห็นไหม
ท่านั้นท่านั้นอยู่ท่านั้น
เดี๋ยวนะ
ตอนนัดก็เซ็กซี่กล้อง จำชื่อไม่ได้เลย โอเค อ่าสวยสวยท่านี้นะ อ่ามองกล้องทั้งคู่เลยค่ะ
ศิลปินคนหนึ่งเหรอ
วิข้อความไลน์กูกลัวข้อความไลน์
เขาว่าอะไรพี่
อะไรไปดิเดินไป
ข้อความอะไรว่าอะไร
เออเดี๋ยวค่อยรู้อย่าเพิ่งไปรู้
พูดถึงเราไหม
อย่ารู้มาก
พูดถึงเราไหมอุ้ยพระอาทิตย์
ก็ใช่ไง แต่เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
หายากนะคนที่พร้อมจะถ่ายรูปให้เราตลอดเวลา
แม้แต่
ทิ้งเขาไปไหนนะอย่าทิ้งเขาไปไหน
แม้แต่ตอน
แม้แต่ตอนเมาจะตายหาก็ยังจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ลงให้พี่หน่อยลงให้พี่หน่อยไม่ได้ไม่ได้ เยอะมาก พูดพูดรถจ้ะ
ถ้าเขาตายไป ไม่ค่อยจะมีรูปเขาเลย มีแต่รูปคนอื่น
พูดไอ้ผู้ชายคงงว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์ผู้ตายเห็นไหมได้ไม่มีผู้ตาย
ฮะ
ได้ไหม ไม่ออกแล้วอะ ตดไม่ออกแล้ว
อืม
จะไม่ตกอยู่แล้ว
เท่ว่ะ
สวยอะนุ่น
โอ้
จริงตรงนี้ไม่ไม่นุ่นนุ่นถ่ายสวยเพราะว่า เสื้อขาว
สวัสดีค่ะที่รักขาน้องออยเองนะคะที่รักขาวันนี้นะคะน้องออยนะคะ จะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะที่รักขาแอป หกเก้าไลฟ์ใหม่ล่าสุดมาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะที่รักขาน่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มีให้ดูเพียบนะคะ มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะที่รักขาสั่งได้ดังใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักขาโปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักขา สมัครวันนี้รับไปเลยนะคะห้าสิบเพชรนะคะนะคะ add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ
อีกคลิปสิ
อันนี้นะคะทุกคนเราก็จะ ไปแล้วนะเหนื่อยมาก เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูว่า เราถ่ายรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ กับกล้องเราน่าจะเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
หึ
ได้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่อะไร
แบบวิดีโอตอนถ่ายแบบโอเคไว้เจอกันนะทุกคนฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กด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 หัวเราด้วยกด บาย
ทำอะไรอ่ะ
ทำให้มันสูงไงมันจะได้เดินได้ ไม่ชองตัดสินโลก แต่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 